안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความปังของ BLACKPINK BORN PINK World Tour กันนะครับในตอนนี้เนี่ยทางสำนักข่าวหรือว่านักข่าวของทางไต้หวันนะครับได้ออกมาพูดถึงการเปิดจองบัตรหรือว่าการเปิดขายบัตร BORN PINK World Tour ที่จะจัดขึ้นที่ไต้หวันของ BLACKPINK นะครับซึ่งในข่าวเนี่ยบอกว่า BLACKPINK นะครับทันทีที่เปิดให้แฟนๆนั้นได้จองบัตรของทางไต้หวันไปใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง1วินาทีหรือว่า1วินาทีเท่านั้นนะครับขายบัตรหมดทั้งหมดเลยไม่มีที่เหลือแล้วสักที่เดียวนะครับและก็ขอย้ำอย่างชัดเจนเลยว่าใช้เวลาเพียงแค่1วินาทีเท่านั้นจำนวนบัตรทุกที่นั่งที่คอนเสิร์ตที่ไต้หวันหมดทุกที่นั่งเต็มทุกที่นั่งนะครับแล้วก็ปังทุกที่นั่งจริงๆขายดีมากๆแสดงว่าแฟนๆที่ไต้หวัน BLINK ไต้หวันเนี่ยรอคอยที่จะเจอสาวๆ BLACKPINK รอคอยที่จะดูคอนเสิร์ต BLACKPINK BORN PINK World Tour ที่ไต้หวันนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะครับที่มีคนรัก BLACKPINK มากมายขนาดนี้ภายใน1วินาทีเนี่ยบัตรทุกที่นั่งขายหมดเกลี้ยงเลยแต่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะครับทุกคนว่าที่ประเทศไทยเรานั้นเนี่ยจะใช้เวลาถึง1วินาทีหรือเปล่ากว่ามันจะหมดไปนะครับทันทีที่แฟนๆเดี๋ยวรู้ข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนๆชาวไทยก็เริ่มหวั่นๆกันแล้วในตอนนี้เนี่ยใครมูอะไรได้ก็มูไปก่อนนะครับทุกคนขนาดไต้หวันเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่1วินาทียังหมดเกลี้ยงขนาดนี้ประเทศไทยแดนเมียหลวงของเราเนี่ยต้องใช้เวลากี่วินาทีนะครับกว่าบัตรจะหมดจะถึงวินาทีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่คือความปังของ BLACKPINK นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยกระแสฮอตขึ้นกว่าเดิมมากๆเรียกได้ว่าความดังนั้นก้าวกระโดดขึ้นมาจากเดิมที่อยู่สูงอยู่แล้วเนี่ยกระโดดขึ้นไปอีกนะครับก็คือจุดสูงสุดแล้วของเกิร์ลกรุ๊ปในตอนนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแวะมาอัปเดตความปังให้ทุกคนได้ติดตามกันแบบสั้นๆแล้วกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ